สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รุ่นรวงข้าวนะครับ ก็ถือว่าเหรียญมีความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมเคยคุยไว้ในหลายๆครั้งนะครับว่าเนื้อโลหะสวยมากนะครับ ขนาดผ่านการใช้งานนี้ แต่การถ่ายทอดออกมาผ่านกล้องผ่านคลิปเนี่ย อาจจะดูไม่สวยนะครับ ด้วยว่ากล้องอาจจะมีคุณภาพไม่ดี แต่ตัวเหรียญจริงๆ ถ้าตัวจริงจะสวยมากนะครับ เหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญรวงข้าว เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ